สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงเห็ดฟางอร่อยๆค่ะ ง่ายๆค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้มีเห็ดฟางค่ะ เห็ดนางฟ้าค่ะ และก็ตามด้วยนะคะ ใบแมงลักชะอม แล้วก็บวบหอมค่ะ เราก็จะเอาบวบหอมของเรานะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ หั่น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 แบบนี้เลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราใช้สองลูกนะคะ บวบหอมนะคะ จะได้อร่อยๆค่ะ หลังจากหั่นเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะมาเด็ดใบแมงลักกันค่ะ วันนี้เราจะใช้เยอะหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ รสชาติจะได้กลมกล่อมและอร่อยมากๆค่ะ แกงเห็ดฟางง่ายๆ แต่อร่อยมากๆค่ะ ตามด้วยชะอมของเรานะคะ ชะอมของเรานะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะ ไม่ต้องสั้นมากค่ะ เพราะว่าเวลาเราใส่นะคะ จะได้ เราก็จะหั่นแบบนี้เลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ชะอมวันนี้เราก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็รสชาติจะได้กลมกล่อมค่ะ หลังจากหั่นชะอมเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยเห็ดค่ะ เห็ดที่เราจะใส่วันนี้นะคะ เราล้างน้ำแล้วนะคะ เราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ตัดส่วนที่เราไม่เอาแล้วทิ้งนะคะ เราก็จะตัดออกแบบนี้เลยค่ะ เห็ดนะคะ เห็ดฟางของเรานะคะ สดมากค่ะ แล้วก็หอมหอมค่ะ หลังจากนั้นวัตถุดิบเราจะใช้มีข้าวเบื่อปลาร้าค่ะ ผงนัวค่ะ และก็เกลือค่ะ แล้วก็เห็ดนะคะที่เราหั่นแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำยานางค่ะ และก็มีบวบนะคะ ชะอมใบแมงลักค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเทน้ำยานางลงค่ะ และเราก็จะปรุงรสด้วยข้าวเบื่อก่อนนะคะ พอหลังจากนั้นก็ใส่น้ำล้างครกไปค่ะ ตามด้วยผงนัวลงไป เกลือลงไปค่ะ และก็น้ำปลาร้าใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็เอาเห็ดฟางของเราใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คุเลคุเลคุเลค่ะ ตามด้วยแล้วก็เปิดไฟค่ะ เปิดไฟนะคะ อ่อนๆนะคะ แรกๆไม่ต้องเปิดแรงค่ะ เดี๋ยวนะคะ นะข้าวเบื่อของเรานะคะจะติดหม้อค่ะ เปิดเบาๆค่ะ หลังจากนั้นก็เอาบวบลงไปค่ะ บวบหอมที่เราหั่นนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็โคเลโคเลนะคะ เราก็จะนะคะ เปิดไฟแรงอีกขึ้นอีกนิดนึงนะคะ พอเขาร้อนๆแล้วเราก็โคนๆนะคะ แล้วก็ตักฟองออกมาแบบนี้เลยค่ะ เมนูแกงเห็ดฟางทำง่ายๆค่ะ แต่อร่อยมากๆค่ะ เป็นเมนูโปรดนะคะ แกงเห็ดเพื่อสุขภาพค่ะ อร่อยมากๆค่ะ หลังจากนั้นก็คุเลคุเลค่ะ พอได้ที่แล้วก็เอาใบแมงลักนะคะ ชะอมใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนๆๆๆๆแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงเห็ดฟางค่ะ เตรียมตัวปิดไฟค่ะ และก็เตรียมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ แกงเห็ดฟางอร่อยๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ